พี่น้องมื้อนี้แล้วเด้อพี่น้องจ๋าทีมงาน งานนี้มีมันทั้งฮาแน่นอนพี่น้องฟุตบอล ทีมงานนั่นทีมแสงทอง เอส พี แพรวพราวแสงทอง เอส พี แล้วก็ทีมลิเกเด้อพี่น้องจ๋าวันที่เจ็ดอ่าทีมลิเกนำทีมโดยเบนฉีกยิ้ม ทีมแสงทอง บอดซันพี่น้องจ๋าโอ้ยเป็นตะม่วนแต่พี่น้องโอ้ยเสียดายธนาคารเขาบ่ได้พี่น้องอย่าลืมไปให้กำลังใจ ทีมงานแสงทองสุผู้สุคนพร้อมทั้งทีมงานลิเกเด้อพี่น้องจ๋าสุดยอดคักพี่น้องมีหลายผู้หลายคนมาพี่น้องจ๋ามีทั้งอันนักแสดงผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นตะม่วนคักพี่น้องแวะดูสนามสนุกแน่นอน ฟุตบอลทีมหมอลำปะทะทีมลิเก พร้อมกับศิลปินดารานักแสดงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาร่วมในการจัดการแข่งขันฟุตบอลครั้งนี้ ถือว่าเป็นโปรเจกต์แรกของ เอส พี ของเรา เอส พี ในการจัดแข่งขันฟุตบอล ขอกำลังใจด้วยนะคะ อย่าลืมเข้ากลุ่มให้กำลังใจด้วยเด้อพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ากลุ่มปิดเด้อพี่น้องทักไปที่เพจนาริตะไลฟ์ทุกรอบเด้อพี่น้องจ้าเป็นตะม่วนแต่พี่น้องสนุกสนานแท้แน่นอนพี่น้องจ้าน่ารักที่สุดเลย เตรียมพร้อมค่ะวันนี้มันแน่นอน แล้วเจอกันนะคะ โอ้ยเป็นตะม่วนแต่พี่น้องผู้ใดอยู่เมืองไทยก็ได้ไปเบิ่งสนุกสนานม่วนกุบเลยพี่น้อง มาดูกันค่ะว่าทีมไหนจะฟิกสุดๆ รอในกลุ่มแล้วค่ะพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงรอในกลุ่มเต็มเลยพี่น้อง ใครๆก็รอกันทุกคน แต่งหน้าน้องเบ้นใครแกงนะเนี่ยสันพี่น้องเป็นนักแต่รอในกลุ่มเตรียมมันเตรียมฮาแล้วจ้า เป็นตาม่วนอยากไปเชียร์แท้นอขอบสนาม เป็นตาม่วนแต่พี่น้องจ้ามาค่ะเข้ากลุ่มไปเชียร์บอลพระเอกนางเอกกันนะคะ วันนี้มีฮา มีกรี๊ดมีมันฮาแน่อีกอย่างหนึ่งมีหนุ่มหล่อๆเยอะมากค่ะ เข้ากลุ่มเลยนะคะ วันนี้ห้าโมงเย็นต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ จะได้ดูกันยาวไปเลย กลุ่มปิดรักนะคะ คู่บุญ เอส พี รวยๆ มีความสุขตลอดไป รอในกลุ่มแล้วค่ะ พี่น้องเป็นตะม่วนแต่พี่น้องจ๋าเป็นตะไปแท้พี่น้องน่ารักที่สุดเลยขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ สนุกสนานแน่นอนพี่น้องจ๋าอย่าลืมไปให้กำลังใจ เอส พี เด้อพี่น้อง ทักไปที่เพจนาริตะไลฟ์ซื้อตั๋วทุกรอบเด้อพี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย